ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวสองล้อทุกคนนะครับ วันนี้ไม่ได้เจอกันใน ท้องถนนเนาะเรามาเจอกันใน ที่บ้านในมุมแบบนี้แล้วกันเนาะก็โอเควันนี้ไม่มีอะไรมากครับพอดีถอยกล้อง มาใหม่ คืออย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยก็คือเจ้าตัวนี้ นะครับ DJI Osmo Action 5 Pro นะครับ ก็ตัวที่ผมซื้อมาจะเป็น Adventure Combo นะครับ ก็คือข้างในมันก็จะมี ตัวไม้ มีแบต3ก้อน แล้วก็มีแบตเตอรี่เคสแถมมา ซึ่งจะแตกต่างกับตัว Standard Combo นะครับ ที่จะไม่มีไอ้พวก 3 ตัวนี้นะครับ <coughs> ทำไมถึงซื้อกล้องใหม่ เบื่อ GoPro แล้วครับ <laughs> เพราะว่าปัญหาที่เจอใน GoPro ตอนนี้ก็คือเวลาผมออกทริปเนี่ยแล้ว ถ้าเจออากาศร้อนๆเนี่ย มันชอบดับแล้วมันตัดไปเองแบบ ไม่รู้ตัวเนาะทำให้แบบว่า ฟุตมันหายบ่อย แล้วก็ เรื่องภาพเรื่องอะไรถามว่ามันก็ดีไหมมันก็ดีครับ แต่ว่า อยากลองดูตัว DJI บ้างนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง โอเค ซึ่งอันเนี้ยผมก็ยังไม่ คือผมเคยดูแต่ รีวิวอะเนาะว่า มันดียังไงเงี้ยยังไม่เคยเจอกับตัวเนาะก็ เดี๋ยวเราไป unbox กันก่อน unbox เรามาดูสเปคกันข้างหลังก็มีอะไรบ้าง อ่านไม่ออก อะไรวะ Revolutionary Imaging Performance with an all new 1:1.3 sensor คืออะไรไม่รู้ <laughs> แล้วก็มี Center and Tracking Subject with Enhanced Precision น่าจะ ไอที่เป็นอะไรนะ เราถ่ายแนวนอนแต่ว่า มันสามารถตาม Object ได้อะแล้วเราก็ไป crop ใส่แนวตั้งได้อะไรเงี้ย แล้วก็หน้าจอเป็น OLED นะครับ ทั้ง ด้านหน้าและด้านหลังเนาะ แล้วก็แบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง 4 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็สามารถต่อได้กับไมค์ของ DJI เนาะ แล้วก็มี คืออะไร Robust Stabilization with 360 Horizon Steady น่าจะเป็นระบบการสั่นของมันนะครับ แล้วก็มันบอกว่า in the box เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็มีกล้อง มีแบตเตอรี่ 3 ก้อน มี ที่ใส่แบต มี rod นะครับแล้วก็คือไม้ ตัว locking screw นะครับสองตัว มีเคสเนาะ มี อันนี้น่าจะที่ติดหมวกแต่ไม่น่าจะได้ใช้หรอก แล้วก็มีตัวเมาส์แบบขาสั้นและก็ขายาว นะครับ แล้วก็ ตัว Type C to C cable นะครับ โอเค แกะแบบเรียวๆเลยแล้วกัน ก็กล้องที่ผมถ่ายอยู่นี่ก็เป็น GoPro คนดีคนเดิมของเราครับที่ยังใช้อยู่ ซึ่งจะขายแล้ว <coughs> เปิดมามันก็จะมีเขียนนะครับว่าอันนี้จะเป็น Osmo Action 5 Pro กับ Accessory นะครับ อันนี้น่าจะเป็นกล้องเนาะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น Accessory ของมัน ไหนกล่องแบต กล่องแบตน่าจะอยู่ในนี้ แล้วก็ไม้เซลฟี่นะครับ เห็นเขาว่าความยาวประมาณ 1.5 เมตร น่าจะได้ นี่ มีสกรีนโลโก้ DJI Action นะครับ เดี๋ยวขอลองดูหน่อยสิ ไม้ก็ดูแข็งแรงนะเพื่อนนะ โอ้ น่าจะเกิน น่าจะประมาณ 1.5 เมตรนะครับ ยาวใช้ได้เลย ไม้ก็ดูแข็งแรงทนทานนะครับ จากที่ปกติมันผมใช้แต่ไม้จีน ข้างล่างนี่ก็เอาไว้ผูกเชือกคล้องคอ เอ้ย คล้องมือ หรือใส่ตัว อะแดปเตอร์ 1:4 นะครับ ตัวไตรพอดหรืออะไรก็ได้พวกนี้ เดี๋ยวเรามาดู accessory เดี๋ยวเขาให้อะไรมาบ้าง โอเค เปิดมาเราจะเจอกับเมาส์ เอ้ย ไม่ใช่เขาเรียกอะไรวะ ตัวขาจับที่เป็นขายาวนะครับ <coughs> อันนี้ ไอ้สายชาร์จ C to C นะครับผม แล้วก็แมนนวลนะครับ แล้วก็ ออกยากเหลือเกิน ข้างในก็ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็นี้ก็จะเป็นกล่องแบตเตอรี่ ดูเล็กน่ารักดีครับ น่าจะพกพาง่ายกว่าของ GoPro ที่เป็นเหลี่ยมๆใหญ่ๆเนาะ ข้างในก็จะมีแบตให้ 3 ก้อนนะครับ เป็นแบตขนาด 1,950 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวแบตค่อนข้างเบานะครับ รวมถึง ตัวกล่องด้วยนะครับ ถ้าเทียบขนาดกันกับของ GoPro อันเนี้ยน่ะมัน GoPro มันก็ดูเล็กกว่านะ แต่อันนี้มันไม่ใช่ของ GoPro มันของ Telesin อันเนี้ยผมมองว่าอันนี้อาจจะมีขนาดที่กว้างกว่าใหญ่กว่าแต่ น่าจะพกพาได้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็เป็น power bank ได้ด้วยนะ output ได้ด้วย แต่ว่าของ Telesin เนี่ยไม่เคย คิดว่าไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัว ฝาปิดเป็นระบบแม่เหล็กนะครับ ค่อนข้างเอาออกยาก และตัวแบต แน่นหนาดีนะครับ ต่อไปเราไปดูพระเอกของเราดีกว่า กับเจ้ากล้องของเรา ข้างในมีอะไรให้บ้าง เปิดมาเจอ เคสนะครับ เป็น เคสเหล็ก Metal Case นะครับ ข้างในก็จะมีสกรู2ตัว มี เมาส์ ที่ติดหมวก แล้วก็ กันรอย แล้วก็มีตัว เมาส์แม่เหล็กตัวนี้ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่กันรอยระหว่าง2แง่งนี้มั้ง น่าจะใช่ น่าจะแปะหมวกได้แต่ว่าของผมมีอยู่แล้วแหละ แล้วก็เคส เห็นเขาบอกเป็นเคสเหล็กนะ แต่ทำไมผมรู้สึกว่ามันคือพลาสติก น่าจะเป็นพลาสติกแหละ น่าจะถอดใส่ง่ายอยู่ นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเอาไว้แบบ ใส่เมาส์แนวตั้ง โอ้ แม่เหล็กดูดแรงมาก โอเค ไปหาพระเอกของเราดีกว่า ในกล่องนอกจากกล้องแล้วก็เคสก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ มีซิลิก้าเจล ต่อไป แกะเลย กล้องมี โห เดี๋ยวนะ ขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ ดูกระทัดรัด มีแบตเตอรี่ไหม <coughs> ดูใช้งานง่ายนะครับ ด้านนี้คืออะไร คือมันดูเก้ๆกังๆนะเพื่อนผมก็แบบไม่เคยใช้อะของ DJI อันนี้แกะ อ๋อ เอาไว้ต่อกับพวกอุปกรณ์ Type C ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไมค์สายหรือว่าอะไรเงี้ย ในช่องฝั่งด้านซ้ายนะครับ ส่วนช่องฝั่งด้านนี้มันก็จะเป็นใส่แบตกับตัว SD card ว่าไปแล้ว โอเค ลองอันนี้ใส่ไงวะเนี่ย กดเนาะดูเหมือนด้านนี้จะค่อนข้างที่จะเปิดยากนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวก็ชินนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่แบตสักก้อนหนึ่งเดี๋ยว คือกำลังเป็นกังวลว่าถ้าไฟมัน standby ตลอดเวลาเงี้ยมันจะดึงแบตเตอรี่จากตัวแบตไปหรือเปล่า แล้วก็ดูสเปคคร่าวๆมาครับ ตัว DJI มันมี include storage ไว้ให้ 47 กิกนะครับ โอ้ยเปิดเครื่องไวมากเพื่อน เฮ้ย รองรับภาษาไทยแล้วเหรอ ผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษดีกว่า น่าจะง่ายกว่า อ๋อ อันนี้เขาให้สแกน QR code นะครับ เดี๋ยวต้องเปิดแอปดาวน์โหลดอะไรวะ กล้อง DJI Mimo มาก่อน โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปลงทะเบียนก่อนแล้วกันเนาะโอเคครับ ก็เมื่อกี้ลงทะเบียนแล้วเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน เปิดยังไง โอเค เฮ้ย เดี๋ยว เปิดเครื่องไวขนาดนี้เลยเหรอ ถามจริง เดี๋ยวนะ ขอปิดเครื่องก่อน อันนี้น่าจะเป็น Quick Screen ฮะ <coughs> มันไวขนาดนี้เลยเหรอ โอเคเพื่อนๆก็อย่างที่เห็นคือมันเปิดเครื่องได้ค่อนข้างไวนะครับ แล้วโอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แม่งคนละเรื่องกับ GoPro เลยอะ <laughs> นี่แม่ง first impression แรกของผมเลยนะ ที่เล่นตัว DJI นี่คือเจ๋งอะ เอาจัดการพวกสีพวกอะไรเงี้ย แล้วมันดูแบบสดใสดี อันนี้คือเรามองในภาพแบบนี้ก่อนแล้วกันเนาะ คือถ้าเทียบกันระหว่าง GoPro กับ DJI ผมมองว่า First Impression แรกที่ได้ใช้งานอะ DJI รู้สึกจะมี Impact กับผมมากกว่า GoPro เนาะ เราไปดูฟังก์ชันกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นปรับพวก resolution นะครับ ตัว resolution จะเริ่มต้นที่ 1080p นะครับ หรือ Full HD ไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า ไม่ค่อยโฟกัสอะ เริ่มไปแล้วก็ถัดไปที่ 2.7K ด้วยอัตราส่วน 16:9 นะครับ ที่ 120 เฟรมนะครับ แล้วก็ 2.7K 4:3 120 เฟรมเหมือนกัน 4K 16:9 120 เฟรม 4K 4:3 120 เฟรมนะครับ ถ่ายเฟรมต่ำสุดได้ 24 เฟรม เยอะสุดที่ 120 ใช่ป่ะ เมื่อกี้พูดถูกป่ะ ต่ำสุด 24 <coughs> มากสุด 120 อันนี้คืออะไร อ๋อ ปรับพวก Rock Steady ก็คือกันสั่นนะครับ ก็จะมี Off มี Rock Steady Rock Steady Plus มันก็จะแคปหน้าจอลดลงไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีถ้า Rock Steady Plus นี่จะถ่ายได้แค่ Wide ถ้า Rock Steady ธรรมดาจะได้ถึง Ultra Wide นะครับ Wide ภาพมันก็จะโค้งๆหน่อย วิดีโอก็จะมีอะไร มีวิดีโอ มี Pre-record มี Loop Record อันนี้เดี๋ยวผมต้องไปลองใช้เพื่อนๆนะ โอเค ค่อนข้างใช้งานง่าย Tap and hold adjust อ๋อ มีซูมนี้ด้วย 7K ยังเจ๋ง GoPro ทำไม่ได้นะฮะ <laughs> หรือตัวใหม่ทำได้แล้วไหม ก็ไม่รู้ เพราะไม่เคยใช้นะครับ ใช้แค่ตัว 9 นี่ก็ โอเคละ ต่อไปข้างในมันก็จะมี โหมดนะครับ ตั้งค่าโหมดได้ มี Quick Switch นะครับ ก็จะเป็นปรับโหมดว่าจะให้เป็นโหมดไหนนะครับ ก็จะมีโหมดให้เลือก มี Photo นะครับ มี วิดีโอ มี Super Night นะครับ มี Subject Tracking ทุย Subject Tracking นะครับ มี Slow Motion มี Time Lapse มี Hyper Lapse แล้วก็ Playback นะครับ มีอะไรวะ Screen Switch นี่คืออะไร อ๋อ แล้วก็ปรับ brightness หน้าจอ ก็ทั่วไป นี่เดี๋ยวค่อยมาดู อันนี้ orientation lock แปลไม่ออกนะครับ คืออะไร screen lock Lock screen โอเค แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นคำสั่งด้วยเสียงนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น display full font เห็นผมไหม ก็โอเคฮะ เดี๋ยวดูซิ ถ้าเป็น อ๋อ โอเค ถ้าเมื่อกี้ที่ปรับอ่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าขีด มันจะมีขีดขีดอยู่ตรงนี้ก็คือ เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง เห็นไหม มันจะแคปหน้าจอลงมาหน่อยหนึ่งเนาะ ส่วนถ้าเป็น full มันก็จะดูเต็ม เห็นไหม <coughs> อันนี้ก็ สามารถเลือกโหมดได้ว่าจะเป็น Daily Vlog หรือเป็น Sport เนาะ อันนี้ก็จะปรับ ตามสเต็ปได้นะเพื่อนว่า เราชอบแบบไหน คือมันสำหรับมือโปรอะครับผม <laughs> โอเค ส่วนตั้งค่าข้างในก็จะมี snapshot ว่า ถ้าเรากดตัว Quick เนี่ยให้มันเป็นอะไรเนาะ Last setting ก็คือเราบางทีเราอาจจะเปิดที่ตัว capture รูปไว้ ถ่ายรูปไว้ แล้วก็ ตั้งให้มันเป็น ล่าสุด แล้วก็มีวิดีโอ แล้วก็ Hyperlapse นะครับ แล้วก็มี Single Screen Preview ก็คือจะเลือกให้เป็น1จอหรือ 2 จอนะครับ เวลาถ่ายนะครับ Wireless Mic FOV Boost Lens อันนี้น่าจะต้องซื้อของแต่งเพิ่มนะครับ ส่วนตอนนี้มี Voice Control Voice Control น่าจะสั่งการด้วยเสียงผ่านไมค์ Deep at อะไรเนี่ย Altitude น่าจะเกี่ยวกับการดำน้ำเนาะ แล้วก็ปีนผาโดดร่มอะไรอย่างงี้ Always on Display นี่ อ๋อ น่าจะตัวช่วยประหยัดแบตเวลาเราถ่ายนานๆนะครับ Built-in Microphone Timer Shooting คืออะไร คือด้วยความที่ว่ามันใหม่สำหรับผมเนาะ ผมยังเลยไม่เข้าใจเท่าไหร่ เดี๋ยวไปลองใช้ แล้วจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง ก็มี Wireless Connection มี Bitrate นะครับ Sound นี่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องเสียงนะครับ แล้วก็ Grid นะครับ มี Naming Management นะ Auto Power Off 5 นาที Horizon Calibrate Continue อ๋อ ทำไลฟ์ทำตัวกล้องตัวนี้เป็น Live Streaming ได้ด้วยนะครับ มี Bluetooth Remote Controller นะครับ มี Storage มี Language Date Time Factory Reset Device Info Compliance Info โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ ใช้งานง่าย ส่วนตัว Storage ในเครื่อง เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า มันไม่โฟกัส Storage ในเครื่องมี 47.8 กิกนะครับ ซึ่งให้มาก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว <coughs> สามารถถ่าย 4K ได้สักประมาณสักชั่วโมงกว่าๆเนาะ มันมีบอกด้วยตรงนี้ก็คือ สมมุติถ้าเราถ่าย 4K ที่ 120 เนี่ย ถ่ายได้ชั่วโมงกว่า ถ้าสมมุติว่าเราถ่าย 4K 16:9 นะ 60 เฟรม มันก็จะถ่ายได้ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง 1 ชั่วโมง 22 นาทีนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวเคส เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันใส่ง่ายไหม มันต้องใส่ด้านไหนวะ ไม่อยากให้มันเป็นรอยเลย ผมใส่ถูกหรือเปล่า โอเคฮะ ตัวเคสก็ น่าจะใส่ได้ประมาณนี้แหละ เป็นไงบ้าง <coughs> ตัวเคสไม่กันน้ำเลยเพื่อนนะ มันเป็นแค่เคสกันกระแทกเฉยๆ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กัน เขาเรียกตัวอะไร ตัวเมาส์แม่เหล็กนะครับ ว่าอย่างสมมุติว่าโอเคเราถ่ายแนวนอนอยู่เนี่ย ปึ๊บ ตัวเคสเนี่ยเป็นแม่เหล็กที่ ค่อนข้าง ที่จะ ใส่ง่าย แล้วก็ดูดดีนะครับ สามารถได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะครับ สมมุติว่าโอเคเรา quick release ปึ๊บกด ตึ๊บ บอกตรงๆเลยแม่เหล็กเนี่ยดูดโคตรแรง นะครับปิดเครื่องไปก่อน มันก็จะไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะ ส่วนหน้าจอนี่เขาบอกว่าเป็น OLED นะ ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนตัวกล้อง ความละเอียดเขาว่าประมาณ 40 ล้านพิกเซลนะ จากตัวAction 4 มัน 10 ล้านเนาะ <coughs> เดี๋ยวลองดูตรงนี้สิ สำหรับผมค่อนข้างใช้งานยาก มันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ เดี๋ยว ลองใหม่ อาจจะต้องใช้ให้ชินสักนิดหนึ่งเพื่อนๆ คือโดยผมมองโดยภาพรวมว่าตัวแม่เหล็กมันก็ดีอยู่แล้วไง แต่ตัวนี้ก็ใส่มาเพื่อแบบกันเผื่อไว้อะไรเงี้ย เผื่อมันร่วง ปลดก็ปลดง่ายนะครับ หลักๆผมก็คร่าวๆประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไป ลองใช้ดูก่อน ไว้ดีไม่ดียังไงเดี๋ยว มารีวิวให้ฟังอีกทีนึง ก็ <coughs> เดี๋ยวกล้องตัวนี้ จะเอาไว้ใช้ถ่าย ตอนทริปภูทับเบิก เอ้ยไม่ใช่ภูทับเบิก ปีล็อกนะครับ ก็สปอยเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันว่าเดี๋ยวผมจะมีทริปปีล็อกนะครับ แล้วก็แพการ เนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าโอเค เพื่อนๆที่ติดตามผมหรือเข้ามาดูอะไรเงี้ยว่าแต่ก่อนที่ผมเคยใช้ตัว GoPro นะครับ GoPro 9 เนี่ย แล้วผมเปลี่ยนมาใช้ตัว DJI นะครับ คุณภาพของวิดีโอจะต่างกันมากน้อยแค่ไหน นะครับ ให้เพื่อนๆเป็นคน พิจารณาเอา เดี๋ยวผมก็จะไปติดฟิล์มกระจกรอบด้านเลยก็คือจะมีตัวหน้าจอแล้วก็ตัวกล้อง แล้วขอปิดไว้ก่อนเพราะยังไม่ได้ใช้ ส่วนตัวไอ้ตัวเนี้ย เห็นเขาว่ามันถอดได้นะ ผมลองเลย อ้าวเอาถอดได้วะไอ้ตัวนี้ ผมนึกว่ามันเป็นแบบครอบไม้เฉย เพิ่งสังเกตเห็นบิดไง ใช้แรงนิดหนึ่ง ไอตัวนี้ก็เหมือนเป็นตัว cover lens นะครับ เลนส์จริงๆคือตัวนี้ ปิดไว้ด้วยเดี๋ยวฝุ่นเข้าโอเคครับเพื่อนวันนี้ก็คร่าวๆไปก่อนแล้วกันเนาะ ก็หากเพื่อนมีข้อสงสัยอะไรยังไงก็สอบถามไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปใช้งานแล้วก็มาตอบคำถามนะครับว่าดีกว่าตัว GoPro ยังไงบ้าง คุ้มค่าไหมนะครับ ที่จะเปลี่ยนจาก GoPro มาใช้ DJI นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย